โอ้โหนี่ก็คือฝูงค้างคาวนะครับผมที่ออกมาจากถ้ำนะครับผม ถ้ำ Killing Cave นะครับผมซึ่งมันบินออกมาประมาณเกือบ10นาทีแล้วนะครับยังไม่หมดเลยนะครับทุกท่าน โอ้โหดูเลยครับ ไม่รู้กี่แสนตัวครับผมที่อยู่ในถ้ำ Killing Cave นะครับผม มันบินออกมาอย่างนี้ประมาณ10กว่านาทีแล้วนะครับยังไม่หมดเลยนะครับผม โอ้โหเยอะมากครับ ดีไม่ดีเป็นล้านตัวนะครับผม ผมว่าไม่ใช่เป็นแสนตัวแล้วนะครับเป็นล้านครับ นี่ประมาณร่วม15นาทีแล้วนะครับที่ยังไม่หมดเลยนะครับ ซึ่งมันบินออกมานานมากเลยนะครับก่อนที่ผมจะหยิบกล้องออกมานะครับผม อุ้ยไม่รู้กี่ล้านตัวครับ จะเหมือนกับงูเลื้อยออกมาจากถ้ำนะครับผมภาพที่เห็นนะครับ ฝูงค้างคาวนะครับบินไปบินมานะครับโอ้โหสวยงามมาก เป็นภาพที่หาดูยากมากนะครับผมแบบสดๆนะครับ โอ้ย ผมเองก็ไม่เคยเห็นค้างคาวนะครับที่บินออกมาจากถ้ำได้เยอะขนาดนี้ครับ โอ้ไม่รู้กี่สิบล้านตัวเลยครับผม เห็นผู้คนบางท่านนะครับที่อยู่ในระแวกนี้จริงๆนะครับเขาบอกว่าบางครั้งนะครับผม บินออกมานะครับที่ timing ที่ค้างคาวบินออกมาบางทีครึ่งชั่วโมงครับผม ยังไม่หมดเลยครับบินออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าจะมีทั้งหมดประมาณกี่สิบล้านตัวนะครับ ที่บินออกมาจากถ้ำ Killing Cave นะครับผม ผมเชื่อนะว่าครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นนะ ก็น่าจะประมาณ เท่าที่ผมเห็นก็ประมาณร่วมจะ20นาทีแล้วนะครับยังไม่หมดเลยครับ แต่เหมือนจะเริ่มซาลงแล้วนะครับ เอายังครับทุกคนโอ้โห มาอีกแล้วครับ อลังการมากครับผม เยอะโคตร โอ้ย โหไม่น่าเชื่อครับทุกคนว่า ถ้ำ Killing Cave นะครับจะบรรจุค้างคาวไว้ข้างในได้เยอะขนาดนี้นะครับ ครึ่งชั่วโมงยังไม่หมดเลยครับ นี่ครับKilling Cave อยู่ข้างบนนะครับผมจุดที่เขาโยนคนลงมาเขมรแดงในครั้งอดีตนะครับก็อยู่แถวๆนี้นะครับ โหไม่มีวี่แววว่าจะหมดเลยครับทุกคน ดีไม่ดีผมว่า10 ล้านตัวไม่อยู่แล้วนะครับ โห ไม่มีวี่แววว่าจะหมดเลยครับ โหโคตรอันตรายเลยเนี่ยข้างใน โหไม่มีวี่แววว่าจะหมดเลยครับ ขอขอบพระคุณนะครับผมกำลังใจนะครับจาก พี่น้องนะครับชาวกัมพูชานะครับที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม เหมือนจะหมดแล้วครับ อ๋อยังไม่หมดครับ มีหลายรูนะครับผมโอ้โหยังไม่หมดเลยครับทุกคน กี่สิบล้านตัวนะเนี่ยโอ้โห ย้ายรูแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นออกมาอีกทางปล่องหนึ่งนะครับผม โอ้โหยังไม่หมดเลยครับ เราจะลองทำการ record ไปเรื่อยๆนะครับผม ก่อนหน้าที่ผมจะ record นะครับก็น่าจะประมาณ15นาทีนะครับผมขณะนี้นะครับหลังจากที่ผม record นะครับไปแล้ว7นาทีนะครับเท่ากับ22นาทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจะถึง30นาทีจริงหรือไม่นะครับผม เหมือนเริ่มจะมืดแล้วนะครับเหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่าเอ่ย ยังครับ โอ้โหยังไม่หมดครับผม ยังไม่หมดครับ ยังคงออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับผม โหนี่ถ้ำค้างคาวของจริงเลยเนี่ย นะครับขอขอบพระคุณนะครับผม กำลังใจนะครับจาก พี่น้องนะครับผมชาวกัมพูชานะครับที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม น่ารักมากๆเลยครับ ยังไม่หมดเลยครับ ยังคงทยอยออกมาอยู่ครับ น่าจะจริงนะครับผมอย่างที่คำกล่าวนะครับของ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เป็นชาวบ้านในละแวกนี้บางคนนะครับที่บอกว่าค้างคาวเวลาที่บินออกหรือบินเข้าถ้ำนะครับ ในแต่ละรอบนะครับผมใช้เวลากว่า30นาทีนะครับกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะเข้าออกกันหมดนะครับ เยอะมากเลยครับเสียดายนะครับช่วงตอนต้นๆนะครับผมไม่สามารถทำการ record ได้ทันนะครับตอนนั้นฝูงใหญ่มากครับเข้มแบบเต็มน่านฟ้าเลยครับผม จะไม่ได้ประปรายแบบตอนนี้นะครับ ยังไม่หมดเลยครับโอ้โห โอ้โห มาอีกแล้วครับ โหไม่ขาดสายเลยครับผม อือหือ โอ้สุดยอดครับ เหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่ายังครับโอ้โหยังมีอีก โอ้โห ก็ถือว่านานมากเลยนะครับผมโอเคครับงั้นแสดงว่านะครับผมที่ว่า30นาทีนั้นนะครับเป็นเรื่องจริงครับอันนี้ confirm ครับผม นะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับผมทุกๆกำลังใจด้วยหัวใจเลยครับไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นกันต่อนะครับผมลาก่อนครับบ๊ายบาย